เอาจริงผมเขินอะผมก็พูดอะไรไม่ถูกเลยตอนเนี้ยอยู่ๆพูดไม่ออกซะงั้นเลยนะครับทุกคน
ผมขอบคุณมากนะครับที่ชวนผมมา
ครับ
ร้องเพลงด้วยนะครับ แล้วก็เป็น
โหยินดีมากครับ
ชวนมาเป็นหนึ่งใน อ่าหนึ่งในความทรงจำ ที่ที่ดีของของคริสนะครับ
ครับ
ดีใจที่ได้เคยเป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับ
ครับก็ ธาตุไฟนี้เป็นธาตุไฟที่ที่ดี แล้วก็เป็นไฟที่อบอุ่นกับทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ ที่ชวนผมนะครับ
ฮีลลิ่งมากเลยครับ
ขอให้ ขอให้ ให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ได้ได้ทำในสิ่งที่รักต่อไปไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ support กันไป ผมก็จะสนับสนุนคริสเช่นกันนะครับก็
เช่นกันครับพี่ปั๊บขอบคุณมากครับผม ขอเสียงให้พี่ปั๊บโปเตโต้หน่อย
ร้องเพลงให้พี่คริสฟังนะครับ
ฉันเคยเกิดและสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งพลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้ง ที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ ขอบคุณพี่ปั๊บมากๆครับผม ผมครับผมขอปิ๊กแล้วกันนะครับพี่ปั๊บครับ <laughs> ขอบคุณครับเก็บเลย ทุกคนครับก่อนที่พี่ปั๊บจะลาไปครับส่งเสียงดังๆให้พี่ปั๊บหน่อยครับ แต่พี่ปั๊บไม่ไม่ไม่เข็นเองสิครับพี่ปั๊บไม่เอาสิครับ